อุ๊ย เจมส์จิรายุ อวดแฟน แต่งตัวเหมือนกันเป๊ะ ยิ่งคบโฟมรักยิ่งหวาน หวานน้อยแต่หวานนะ แถมช่วงนี้ก็ดูเหมือนว่าจะหวานบ่อยเป็นพิเศษสำหรับความรักของเจมส์จิรายุตั้งศรีสุข กับโฟมแฟนสาวนอกวงการ ที่ล่าสุดพระเอกซุปตาได้เปิดโหมดคลั่งรัก ให้แฟนๆที่ติดตามอินสตาแกรมส่วนตัว ต้องร้องว้าว ด้วยการอวดภาพถ่ายที่ส่งตรงจากทริปพักผ่อนแบบส่วนตัวส่วนตัว ซึ่งนอกจากจะไม่เหงา เพราะมีโฟมเป็นเพื่อนร่วมทางคนพิเศษแล้ว งานนี้ทั้งคู่ก็ยังเพิ่มเติมความโรแมนติกให้กับบรรยากาศ ด้วยแฟชั่นชุด costume เสื้อคู่สีสันสดใส ที่มาพร้อมกับความน่ารักระดับ สิบ เต็ม สิบ ถึงแม้จะไม่ได้เป็นภาพคู่ร่วมเฟรม แต่โมเมนต์ดังกล่าวก็ดีต่อใจ จนช่องคอมเมนต์คึกคักไปด้วยข้อความจากแฟนๆ ที่ส่งตรงมาถึงทั้งคู่แบบรัวๆเลยทีเดียว